สวัสดีครับ
คุณเป็นใคร
ร้อยเอกเทิดยอดธง
ไม่จริงอ่ะ คุณไม่ได้แต่งนิยายมาหลอกกันใช่ไหม
ผมสิชนรวินทารา แล้วลุงล่ะเป็นใคร
เป็นลูกเขยของแม่ยาย สิ รีครับผม
เป็นเจ้าหญิงเหรอ ก็แค่ผู้หญิงซกมก
แกด่าฉันเหรอ
คิดไปเอง
นี่เพื่อนแก
เธอเนี่ยนะ
เขาตั้งฉายาฉันว่า
ตัวสวยตัวบันไลตัว
หิวกันหรือยังจ๊ะ
อยากกินหมูปิ้งไหมครับ
อะไรอีก
ไข่เจียวครับ
ไข่นี้ผมเป็นคนทำคุณก็ต้องกิน
ฉันกินได้
ครับปาก
คนเยอะขนาดนี้
ขายไก่ย่าง
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
สุดยอด
ผมซื้อมาเป็นเงินเป็นทองนะ
อยากได้เท่าไหร่ว่ามา
ร้อยห้าสิบบาท
นี่แกจะปล้นฉันหรือไง
ทำเป็นคนอื่นไปได้ ไม่เท่าไหร่ค่ะ จิ๊บจิ๊บ
แล้วพวกเราจะซื้อยังไงล่ะครับจะมาตีหน้าซื่อ
ค่ากินค่าใช้เงินสักบาทนึงก็ไม่มี
นี่ทั้งหมดผมจะใช้ให้เอง
สาธุ
เอาโบนัสไปเลยจ้า
ข้านิมิตเห็นดาวมฤตยูทั้งห้าดวง
เช็คดวงตัวเองก่อนดีไหม
เขามีอะไรกัน
ละครผัวเมีย
แอคชั่น
จะตามไปดูค่ะ ไปค่ะ
ดราม่าได้ถ้วยจริงๆนะครับ